สนับสนุนข่าวโดย คลังวัสดุสัตหีบ
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีและอดีตสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแสนสุขได้เปิดบ้านควักเงินส่วนตัวฝ่าแสนบาทแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนพร้อมข้าวสารอาหารแห้งเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่บ้านหอมหวนเลขที่ สี่ศูนย์หกทับสองห้า ถนนลงหาดบางแสน ตำบลแสนสุข อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี นางสาวสุภีพันธ์หอมหวน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เขตอำเภอเมืองชลบุรี เขตที่แปด นายภาสกรหอมหวน หรือสทเหี่ยว อดีตสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแสนสุข พร้อมครอบครัว ได้ร่วมกับนายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข และกลุ่มพลังบ้านใหญ่ ได้แจกจ่ายสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค หรือถุงยางชีพ ซึ่งภายในบรรจุข้าวสาร น้ำหนัก ห้า กิโลกรัม ไข่ไก่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป จำนวน หนึ่งพันสามร้อย ชุด พร้อมเงินสดอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เพื่อแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบและความเดือดร้อนจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ระบาด ซึ่งบางครอบครัวนั้นยังไม่สามารถที่จะทำงานได้ นางสาวสุภีพันธ์หอมหวน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเขต แปด อำเภอเมืองชลบุรี เผยว่าได้รับมอบหมายจากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ลงพื้นที่ชุมชนต่างๆ ร่วมกับเทศบาลเมืองแสนสุขอยู่เป็นประจำ เพื่อนำสิ่งของแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ซึ่งในครั้งนี้นายภาสกรผู้เป็นพ่อได้เล็งเห็นว่าถึงแม้ว่ายอดผู้ป่วยสะสมของจังหวัดชลบุรีจะมีตัวเลขลดลงต่ำกว่าหลักพันแล้วก็ตาม แต่พบว่ายังมีผู้ได้รับผลกระทบอยู่อย่างต่อเนื่อง บางครอบครัว บุตรหลานเป็นลูกจ้างร้านอาหาร ผับ สถานบริการที่ยังไม่อนุญาตให้จำหน่ายสุราได้ จึงยังไม่สามารถเปิดให้บริการได้ ทำให้พนักงาน ขาดรายได้ จึงได้มีความเห็นว่าควรร่วมกันควักเงินส่วนตัวจัดซื้อสิ่งของที่จำเป็น ช่วยกันแพ็คใส่ถุง พร้อมเงินสดอีกคนละ หนึ่งร้อย บาท มอบให้กับพี่น้องประชาชนในวันนี้ ขณะที่ชาวบ้านได้เข้ามารอรับสิ่งของเผยว่ารู้สึกดีใจ เนื่องจากสิ่งของที่ได้รับในครั้งนี้ สามารถที่จะช่วยตนเองและครอบครัวได้ไปอีกหลายวัน เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ซึ่งอยากให้ผู้ใหญ่ใจดีได้ออกมาแจกจ่ายสิ่งของเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง จะทำให้ชาวบ้านและพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนน้อยลง เพราะทุกวันนี้ไม่รู้ว่าจะไปหารายได้ในแต่ละวันมาจากไหน และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีและผู้ใจบุญที่ได้ออกมามอบสิ่งของและเงินสดให้กับผู้ได้รับความเดือดร้อนในวันนี้ ขอบคุณจริงๆ ชาวบ้านได้กล่าวด้วยความปลาบปลื้มใจ
รู้สึกไงครับ
รู้สึกดีใจครับที่เขามาแจกของ
ดีใจเนาะ
ครับ
อืมอย่างเงี้ยมีความสำคัญกับชีวิตเรายังไงบ้างครับ
มันก็ช่วยเหลือเราได้ไปอีกช่วงหนึ่งครับ
อีกช่วงหนึ่งเลยใช่ไหมฮะ
ช่วงหนึ่ง
อืม อย่างเงี้ยสามารถอยู่ได้กี่วันครับ หลายวันไหม
ก็ประมาณสี่ห้าวัน
ก็ยังดีใช่ไหมครับ
ก็ยังดี
ดีกว่าซื้อเอง
ใช่ครับ
อยากให้มีอย่างนี้บ่อยๆไหม
ก็มีบ่อยมันก็ดีแหละครับชาวบ้านจะได้
ราชทิพย์ศรีรายงาน